นี่ป้าคือว่า หนูมีคำถามอยากถามป้าด้วยอ่ะป้าพอจะว่างไหม
ก็ว่างอยู่หรอก แล้วมันสำคัญมากไหมอะ
มันก็สำคัญสิหนูเลยมาหาป้านี่ไงอ่าเอาเป็นว่าหนูรอในห้องนะ
แล้วแล้วแล้วเราทำไมไม่คุยตรงนี้ให้มันจบๆล่ะเราจะไปรอในห้องทำไมล่ะ เอ๊ะ
คือว่าแบบช่วงนี้หนูฝันเห็นใครคนหนึ่งอ่ะป้าเป็นผู้หญิงแบบผมขาวๆฟ้าๆเหมือนหนูเลยอ่ะแต่ว่าตาเขาสีฟ้านะ ในฝันหนู เห็นเขาเดินมาแล้วเขาก็เรียกหนูว่าลูกด้วยหรือว่าเขาจะเป็นแม่หนูงั้นเหรอป๊าเพราะว่าตั้งแต่หนูเกิดมาหนูก็ไม่เคยเห็นม้าเลยนะ
อืมเดี๋ยวเข้าใจถูกแล้วล่ะลูกคือ อ่ะมันก็ถึงเวลาแล้วแหละงั้นเดี๋ยวป้าจะเล่าอะไรให้ฟังนะ เรื่องมันเกิดก่อนที่หนูจะเกิดขึ้นมา ป๊าน่ะได้ไปตกหลุมรักผู้หญิงคนคนหนึ่งเพียงป๊าได้สบตาเขาสักครั้ง ก็ทำให้ใจของป๊าเต้นสั่นระรัวมากเลยล่ะลูก แต่เผอิญว่าฟ้าหรือฝนหรืออะไรก็ตามแต่เป็นใจให้ป๊าในขณะที่เขาสบตาพร้อมกันหัวใจของเราทั้งสองก็ดันคิดเหมือนกันอีก มันช่างเป็นอะไรที่โชคดีมากเลยล่ะลูกหลังจากนั้นชีวิตป๊าก็มีความสุขขึ้นมาก มากจนไม่มีอะไรเปรียบเทียบได้เลยล่ะ
นี่คุณ ถ้าเกิดวันหนึ่งมีเด็กตัวน้อยๆเกิดขึ้นมา คิดว่าพวกเราจะเป็นพ่อแม่ที่ดีได้หรือเปล่าคะ
แต่อยู่มาวันหนึ่ง โรคร้ายประจำตัวของคุณแม่เขา ก็เริ่มกัดกินพลังชีวิต
ทุกอย่าง มันเริ่มพร่ามัวไปหมด เหมือนกับว่าถ้าฉันหลับตาไปตอนนี้ โลกทั้งใบก็จะหายไปยังไงก็ไม่รู้สินะ นี่โอฟี่ที่รักของฉัน ช่วยจับมือที่แสนเย็นเฉียบของฉันในตอนนี้ได้หรือเปล่า ฉันรักคุณนะคะ ตั้งแต่วันแรกที่เราพบกันดีใจมากๆ ที่ได้แต่งงาน เป็นคู่ชีวิตของคุณ จวบจนทุกวันนี้ทั้งลูกของเรา เอนวี่สิ่งที่สำคัญที่เราทั้งสองได้มอบรักจนเธอเกิดมา ฉันน่ะนะ อยากที่จะอยู่กับเอนวี่และคุณให้มากกว่านี้จังเลย ฉันอยากที่จะเห็นเอนวี่ เติบโตด้วยตาคู่นี้เหลือเกิน น่าเสียดาย แต่ฉันคงจะอยู่ร่วมเดินทางในชีวิตนี้ ไม่ได้อีกแล้ว ที่รักของฉัน ช่วยดูแลเธอ ให้มากกว่าที่คอยดูแลฉันด้วยนะ ต่อไป เอนวี่จะเป็นยังไงนะ
เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นอย่างนี้แหละลูกที่ป้าไม่ค่อยอยากเล่าเท่าไหร่เพราะก็แค่ป้าอยากให้หนูอยู่แบบมีความสุขที่สุดไม่อยากให้นึกถึงอะไรที่มันเจ็บปวดนะลูกแต่ในเมื่อหนู ตัดสินใจที่มาถามป้าอย่างเงี้ย ป้าก็โกหกไม่ค่อยเก่งซะด้วยเอาเป็นว่าป้าพูดความจริงทุกอย่างแล้วนะ
ป๊า ทำไมป๊าไม่เคยบอกเลยหนูเลยทำไมกันอะหรือว่าหนูหนูเป็นตัวซวยอย่างนั้นเหรอที่เกิดมาแล้วไม่ต้องจากไปอย่างนี้ป๊าเก็บเรื่องสำคัญแบบนี้ได้ยังไงตั้งหลายปีหนูเกลียดป๊า
ในเมื่อหนูถามคำถามแบบนี้กับป๊ามาแล้วอะหนูก็ต้องไว้ใจในผลลัพธ์ของป๊าที่ป๊าจะพูดด้วยแต่ในเมื่อหนูเป็นอย่างเงี้ยได้ฟังจากป๊าไม่กี่ประโยค หนูก็เศร้า และคิดว่าป๊าเนี่ยที่อยู่กับเรื่องนี้มาหลายปีจนมีหนูโตขึ้นมาขนาดเนี้ย คิดว่าใจป๊าไม่แตกสลายเลยหรือไง
ที่ผมมาตรงนี้ก็เพราะมีเรื่องอยากจะมาแจ้งให้ทราบ ตอนนี้อาจารย์ไคเซอร์หรือเพื่อนของคุณนั้นได้เสียชีวิตลงแล้ว
เออผมทราบแล้วครับ แต่ว่านั่นก็คงไม่ใช่เหตุผลที่คุณจะมาที่นี่ใช่ไหม
อ่า จะว่ายังไงดีล่ะ มันก็เกี่ยวนั่นแหละนะ ผมจะมาเชิญคุณไปที่โรงเรียน Mysterious High School ในฐานะอาจารย์ แน่นอนว่าผมไม่ได้ต้องการให้คุณนั้นมาเป็นตัวตายตัวแทนของไคเซอร์หรอกนะ
ผมเข้าใจครับ
ป๊าคนนี้ใครอ่ะ
อ้อเอนวี่ลูกมาพอดีเลย ป๊าจะแนะนำให้รู้จักนะคนนี้ชื่อว่าเอซี่โซทาเด
อืม โอฟี่มีลูกด้วยงั้นเหรอ
ใช่ครับเป็นลูกสาวคนเดียวของบ้านนี้นะครับ
ถ้าอย่างนั้น เจ้าหนูสนใจมาเรียนโรงเรียนนี้ด้วยกันไหม
ฮะ เอาจริงเหรอ สวัสดีครับโอฟี่พูดครับ